วันนี้เราทดสอบนะคะ <laughs> 130 โล <laughs> อันนี้เราทดสอบ <laughs> หมีขี่รถ อันนี้นะคะ เราทดสอบ มอเตอร์ไซค์ซิ่ง มอเตอร์ไซค์ซิ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะขับเข้าไปในวัดนะคะ นี่คือมอเตอร์ไซค์ซิ่ง เดี๋ยวรถ ข้างหลัง ก็มาได้อยู่มอ ไป <laughs> ไปหาพ่อปู่ดิ <laughs> มอเตอร์ไซค์ซิ่ง มอเตอร์ไซค์ซิ่ง ปู่ออกมาใส่ให้แม่ใหม่เด้ ครูมันนี่ พาขี่มา เออ โอเคนะ <laughs> สองคนนี่ก็ 100 โลละปู่ <laughs> ให้ลูกหลานโชคหมานได้อปู่เด้อ คุ้มครองให้แม่ขี่ เว้ย เบิ่ง
ขี่สองคนได้
ได้
จะนั่งสบายไหม
สบาย เออ สบายไหม ได้ไหม นี่มันดีอยู่ด้วยล่ะ ก็ได้อยู่ดิ ได้อยู่นะ <laughs> มันต้องชาร์จนานไหม โอเค นี่เราอยู่ ขี่มาวัดได้
ดีนะไม่มีเครื่องยนต์วิ่งต่อไง
ใช่
หยุดเลย
ไม่หมุนมันก็ไม่ไป โอเคนะ ฉันว่าดีอยู่นะ แต่แม่แกขี้กลัวไง ปุ๊กปิ๊ก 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 โอ้ย น้ำหนัก ประมาณ 200 โลได้สองคน 200 กว่าโล หมีทั้งนั้นเลย <laughs> อ๋อ รถมอไซค์ไฟฟ้า ประมาณ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะคะเผื่อใครอยากให้คุณพ่อคุณแม่ที่แก่ชราที่แบบว่ายัง control ตัวเองได้นะคะ เดินได้สมองรู้เรื่องนะคะ เนี่ย ซื้อขับได้เพราะว่า มัน safe ถ้าเกิดเราไม่หมุน ไม่หมุนตรงมือนะคะ ก็จะ ไม่วิ่ง เอามือออกก็ไม่วิ่งเนี่ยเห็นไหม เอามือออกก็หยุดเลยเนี่ย บ่แล่นต่อได้พี่น้องบ่มีไหลบ่มีปืดหยังสิ มันอยู่ที่ตรงมือ มือ control บิดเข้าหาเจ้าของ
บิดแรงก็ไปแรง
ถ้าบิดแรงก็ไปแรง บิดน้อยก็ไปน้อย โอ้เด็ดคุ้มนะ นี่200 โลนะ200 กิโล <laughs> ของรถ แอน
แม่ถือถ่ายให้หน่อยแม่ ดูรถว่าเขาขี่ได้จริงไหม บอกเป็น